สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังใบเฟิร์นค่ะ วันนี้มาพบกับหนูรัตเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะหนูรัตมาที่สวนประเพณีไทยค่ะ นี่ก็จะเป็นรถม้านะคะ ข้างหลังที่เมื่อก่อนสวนเราตอนที่มีแขกนะคะ มีนักท่องเที่ยวชาวจีนนะคะ ก็จะมีขี่ช้างขี่ม้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่เก็บ รถม้านะคะ แต่วันนี้หนูรัตไม่ได้มาตัวเปล่านะคะ มาหาน้องสุพรรษา หนูรัตก็มีอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะ จากคุณน้า เอฟ ซี นะคะ ที่อยู่แดนไกลนะคะ ท่านไม่ประสงค์ออกนามนะคะ ท่าน เมตตานะคะ ให้ค่าขนมน้องเนาะ ไว้ไว้ให้พ่อควาญหมูนะคะ เป็นผู้จัดการดำเนินดูแลให้คุณ แม่ลิลลี่กับน้องสุพรรษานี่นะคะ ก็เป็น จำนวนหนึ่งนะคะ แต่ท่านไม่ประสงค์ออกนามนะคะว่าท่านชื่ออะไรและ ให้เท่าไหร่นะคะ หนูรัตก็จะเก็บไว้ เป็นความลับนะคะ แต่ก็ขอขอบคุณนะคะ ที่คุณน้าห่วงใยและ ส่ง ค่าขนมให้น้องนะคะ ขอบคุณ ทุกๆท่านนะคะ ที่รักที่เอ็นดูน้องสุพรรษานะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะมาชี้แจงนะคะ เรื่องอาการป่วยของน้องนะคะ ตอนนี้น้องหายดีแล้วนะคะ หลังจากที่ สองอาทิตย์ที่แล้วน้องอาการท้องเสียไม่สบายซึมนะคะ พี่พี เอฟ ซี หายกังวลใจสบายใจได้เลยค่ะ ตอนนี้น้องร่าเริงแจ่มใสปกติแล้วนะคะ ตอนนี้พ่อควานก็ดูแลเป็นอย่างดีเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ หนูรัตจะชี้แจงในการทำคลิปของน้องด้วยนะคะว่า หนูรัตจะได้ทำคลิปของน้องเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะคะ เนื่องจากว่าจันทร์ถึงศุกร์ต้องออกไปทำงานข้างนอกนะคะ เสาร์อาทิตย์ถึงจะมีเวลาเข้ามาหาน้องและคุณแม่นะคะ ก็ไม่ต้องกังวลใจนะคะ หนูรัตก็จะพยายามหาเวลามาทำคลิปเพื่อให้พี่ๆ เอฟ ซี นะคะ หายคิดถึงและสบายใจได้เลยค่ะว่าน้องสุพรรษาของเราร่าเริงสดใสไร้โรคไร้ภัยแน่นอนเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูนะคะว่าน้องสุพรรษาคุณแม่ลิลลี่กับพ่อควาญหมูกำลังแอบทำอะไรกันอยู่นะคะ ไปกันเลยค่ะ โอเคค่ะ นี่ไงคะพ่อควาญหมู นี่นะคะ อันนี้จะ
ครับ
อันนี้เป็นค่าอาหารของน้องสุพรรษาและคุณแม่ลิลลี่นะคะ ให้พ่อควาญหมูเป็นคนจัดการดูแลนะคะ
ครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปดูน้องสุพรรษากับคุณแม่ลิลลี่นะคะ พรางตัวนะคะ ดูนะคะ วิชาพรางตัวของน้องนะคะ ดูเทคนิคของเขานะคะ โอ้โห สุพรรษาหัดพรางตัวนะคะ เอาดินใส่เต็มหลังเลยค่ะ นี่เป็นเทคนิคใหม่นะคะ ในการพรางตัวของสุพรรษา ดูงวงน้อยๆของเขาค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องพังใบเฟิร์นด้วยนะคะ และอย่าลืมกดหัวใจให้น้องสุพรรษารัวๆด้วยค่ะ วันนี้สุพรรษาจะมาสอนวิชาพรางตัวนะคะ อ้วนขึ้นมากมาย ไม่เจอกันสองอาทิตย์ โอ้โห ปุมปุยยังกับปลากระป๋องเลย ถ้ายืนนี้หนูจะชิลไปไหนคะลูก สุดยอด โอ้โห ท่าสวย โอ้ my god วันนี้จะสอนวิชาพรางตัวนะคะทุกคนค่ะ โอ้โห โกรธใครมาคะเนี่ย โอ้โกรธหนักมากมาย ว้าว โอ้โห โชว์ใหญ่เลยค่ะ หลังจากที่รู้ว่าได้ค่าขนมนะคะ สุดยอดมากเลยค่ะ อ่ะ ขออีกรอบหนึ่งสิคะ ให้แม่ๆพี่ๆ คุณพ่อ เอฟ ซี ทั้งหลายได้สบายใจชื่นใจหายห่วงหน่อยค่ะ อ้าว งอนงอนงอน หันตูดใส่ทำไมคะ ว้าว โอ้โห หางของน้องทำไมมีสีน้ำตาลผสมเนี่ย หางสวยนะเรา โอ้ ดูดูดูค่ะ โอ้ ความน่ารักความสดใสนะคะ กลับมาล่าเริงแล้วค่ะทุกคนคะ ทุกคนคะดูนะคะ หางของน้องนะคะ จะเป็นสีดำน้ำตาลนะคะ โดยที่ไม่ต้องทำสีเลยค่ะ โอ้โห สวยเชียวนะคะ เป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ ว้าว สาวน้อยของเรานะคะ เป็นช้างที่ไม่เหมือนใครจริงๆเลยค่ะ โอ้โห โอ้โห ตกใจเสียงรถ โอ้ ขวัญเอ้ยขวัญมานะคะ สาวน้อยตกใจเสียงรถนะคะ อ๋อ จะเดินตามแม่ทำไมคะลูก นี่นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ช่องพังใบเฟิร์นด้วยนะคะ หนูรัตขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เมตตาเอ็นดูน้องสุพรรษานะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ โหดูนะคะ น้องเป็นช้างที่แบบ ไม่เหมือนใครจริงๆนะคะ สังเกตดูที่ขนหางน้องได้นะคะ สีน้ำตาลสวยงามมากเลยค่ะ ครึ่งหนึ่งก็จะดำ ครึ่งหนึ่งก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ โดยที่ไม่ต้องทำไฮไลท์เลยนะคะ อื้อหือ ดูผมเขาค่ะ อืม โอ้ อยากเล่นกับแม่ควานนะคะ โอ้ น้องน่ารักมากเลยนะคะ เห็นหนูรัดไม่ได้เลยค่ะ วิ่งตามนะคะ เดินตาม ว้าว กินนมอีกแล้วค่ะ ดูนะคะ เต้านมของคุณแม่นะคะ เต่งตึงมากเลยค่ะ ใหญ่มากเลยนะคะ คุณแม่ลูกสองแล้วนะคะ ว้าย ดูเจ้าตัวเล็กของเรา มีความสุขมากเลยนะคะ ดูท่ากินนมค่ะ ชิลมาก ฟินมาก โอ้โห หลับทั้งยืนเลย เต้าอ้วนตัวกลมของเรา เต้านมของคุณแม่นะคะ ใหญ่ๆค่ะทุกคนค่ะ เต้าของแม่ใหญ่มากค่ะ สังเกตดูนะคะ นี่นะคะ สังเกตดูเต้าของคุณแม่นะคะ ระหว่างขา สวัสดีค่ะ คุณแม่ลิลลี่ คนคะเดี๋ยวอีกสักพัก หนึ่งนะคะ คุณพ่อควาญหมูนะคะ ก็จะพา น้องสุพรรษานะคะ ไปอาบน้ำไปเดินเล่นนะคะ โอ้ดูนะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้ดูนะคะว่าความซ่าความซนนะคะ หลังจากที่ได้ออกจากบ้านนะคะ ไปเดินเที่ยวเล่นนะคะ ไปอาบน้ำ น้องจะ สดใสร่าเริงขนาดไหนนะคะ จะมีอะไรมาให้เราขำหัวเราะนะคะ ก็รอติดตามที่ อี พี หน้ากันได้เลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ อย่าลืมติดตามกันไปดูนะคะ ถ้าคุณพลาดคลิปอาบน้ำน้องสุพรรษาระวังจะเสียใจนะคะ